พี่น้องเอ๋ย ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอด ใจประสงค์ยอดแก้วในถ้ำสิค้นหา ใจประสงค์ต่อตั้งกะจั่งได้มาหาแว่ ใจประสงค์แน่วแน่กะจั่งมาพ้อพบกัน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
สวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงบรรยากาศของช่องนายฮ้อยพาจวด พี่น้องครับ ช่องนายฮ้อยพาจวดก็เคยเว้าให้พี่น้องฟังอยู่เสมอเสมอว่า คนเฮานะครับผม การที่ได้พบได้พ้อกันนั้น มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญนะครับ มันก็ต้องมีบุญนำพาวาสนาหนุนส่ง เฮาจั่งสิได้พบได้พ้อกัน เช่นเดียวกันกับมื้อนี้ครับ บุญนำพาวาสนาหนุนส่งให้ช่องนายฮ้อยพาจวด ได้เดินทางมาพบพ้อกับฟาร์มควายงามนะครับ ฟาร์มหนึ่ง เดี๋ยวครับ ผมสิพาพี่น้องไปทำความรู้จักกัน ชื่อฟาร์มชื่อว่าฟาร์มอีหยังนะครับผม พิกัดอยู่บ้านใดนะครับ สิได้ไปทำความรู้จักกันกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นพุ้นครับ เพิ่นกำลังนะครับ สาละวนง่วนกับงัวงามเพิ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปถามเพิ่นซะกัน เอาตามผมมาครับ ตามผมมา ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วตามผมมาครับ ช่องนายฮ้อยพาจวดจะเป็นสื่อให้กับพี่น้องผู้มานะครับผม ติดตาม เอาบัดนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ขอโทษหลายๆ ขอโทษหลายๆ เอาทำความรู้จักนะครับผมว่าชื่อฟาร์ม ชื่อเจ้าของฟาร์มกับชื่อฟาร์ม แล้วก็พิกัดพร้อมกับเบอร์โทรนี่ บอกพี่น้องเพิ่นแหน่ ผู้เพิ่นติดตามอยู่ในช่วงนี้เวลานี้
คอกงัวพ่อจ๋องจ้า อยู่บ้านโคกเครือ หมู่ที่ 3 ตำบลอุ่มเหมา อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
โอ้ย แม่ค้าจั่งใดมาคล่องแท้ นายฮ้อย นางฮ้อยนะครับ คล่องไปหน่อยครับ เอาเบอร์โทรเล็กน้อยนะครับผม
เบอร์โทร 0917874461 จ้า
ชื่อว่าแม่หยังก่อครับ
แม่แต่จ้า
แม่ชื่อว่าแม่แต่ครับ จ้า พี่น้องครับ เป็นภรรยาสุดที่รักของพ่อจ๋องเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นพากันร่วมกันสร้างร่วมกันนะครับ เอาบัดนี้ครับ เฮาสิแนะนำตัวใดก่อนครับนี่
ตัวแม่ลูกก่อนก็ได้
แม่ลูกครับ แม่ลูก แม่ตัวนี้ชื่อว่าจั่งใดเนาะครับนี่
ชื่อว่าสาวเอ็นจ้ะ
ชื่อว่าสาวเอ็น เป็นจั่งใดคือยังว่าสาวเอ็น
หลังเพิ่นนี่สิบ่เป็นคือหมู่
เออ หลังเอ็นเนาะ หลังเอ็นเนาะ
ก็เลย
หลังเอ็นนี่หลังหาบเงินหาบคำเนี่ยครับ เจ้าเอิ้นโบราณเพิ่นว่าหลังหาบเงินหาบคำ มันก็เลยหลังเอ็น เอา บัดนี้อายุได้จักปีแล้วครับ หลัง นางสาวเอ็นนี่
อันนี้ซื้อเพิ่นมาเนาะ ฮู้ตั้งแต่ว่า ลูกที่สามคาท้อง
ลูกที่สามคาท้อง
จ้ะ โอ้ ลูกที่สามทับใหม่ เพราะว่ามันเพิ่งทับใหม่ บ่ทันได้ผ่านรอบ
ทับใหม่
จ้ะ
อ๋อ บ่ทันได้ผ่านรอบ ครับ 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 ยังบ่ทันได้ผ่านรอบ
นี่ลูกเพิ่นที่สอง
อันนี้ลูกตัวที่สองเนาะครับเนาะ
ลูกชายสติงเล
ลูกชายสติงเล
จ้ะ
นะครับผม
เพิ่นชื่อว่าเสี่ยพกนี่
เสี่ยพกครับผม
จ้ะ แต่ตัวใหม่เพิ่นทับอัน SK อิหยังก่อนล่ะ อิหยังนอ ชื่อว่าจังใดนอ
เอาเบิ่งครับ
KF31 จ้า
KS31 เนาะครับเนาะ
ทับ KF31 ไว้ เพิ่งทับไป
เพิ่งทับไป
วันที่ 23
บ่ทันได้ผ่านรอบ
จ้า แม่น บ่ทันได้ผ่าน
ถ้าผ่านรอบก็ โอ้
ก็ซื้อสองได้สาม
แม่นครับ แม่นครับ จ้ะ เอา บาดนี้ชื่อว่าเจ้าหยังก่อนครับ ลูกเพิ่นนี่
ชื่อว่าเสี่ยพกจ้า
เสี่ยพกเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ
ตัวเถิก
อายุได้หลายปานใดล่ะครับ
อายุได้จักเดือนก็คือว่างั้น ได้ 4 เดือนจ้า
4 เดือน
จ้า
นะครับ อยากสิให้นะครับ แม่แต่นะครับผม ถ้าพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งช่องนายฮ้อยพ่อจวดอยู่อยากแบ่งปันนี่ครับ เอานะครับ เรื่องราคาค่างวดสิมาสู่ขอนี่ วางไว้หลายปานใดครับ
69 จ้า
69 เนาะครับเนาะ
69
โอ้ ให้มันได้ 69 อีหลีกะ โอ้ เป็นตาอยู่เด้พี่น้องครับ
เพราะว่าตัวทับใหม่มัน KF31
เออ
จ้า
สองได้สามพู้นแล้วก็คือว่าล่ะครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นตาสะออนครับ งัวเพิ่นนะครับ เป็นตาสะออนครับ เอา สุขภาพจิต สุขภาพกายก็ดี ผมเบิ่งแล้วเบิ่งแววตาแหละนะครับ งัวอยู่ในคอกนี่
กินหญ้าเก่งจ้า
กินหญ้าเก่ง
กินบ่เลือก
กินบ่เลือก ธรรมดางัวนี่มันสิเลือกเด้เนาะ งัวสิเลือกหญ้าเด้ บ่คือควายเด้
อันนี้เอาหยังมาให้กินก็กินเบิดนี่ เลี้ยงง่าย
เอา 65 เนาะครับเนาะ
69 จ้า
โอ้ 69 ขอโทษหลายๆ ขอโทษ 69 เนาะครับเนาะ โคมนี่เนาะ 69 เนาะ
69
ซื้อสองได้สาม เพราะว่าอยู่ในท้องยังบ่ทันได้ผ่านดอก แต่ว่าก็น่าสิบ่พลาดเนาะครับเนาะ เอา จังใดกะพี่น้องผู้สนใจนะครับ อยากได้งัวงามนะครับ ไปประดับคอกประดับฟาร์มนะครับ
แต่ถ้าผ่านรอบอีหลีก็สิว่าราคาใหม่
ดิ
จ้า
แต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้มัน
ยังบ่ทันได้ผ่านบ่
แม่น ทันได้ผ่าน
69 นี่บ่ทันได้ผ่าน ถ้าผ่านแล้วก็จังมาติด จังใดก็จังติดต่อมาคือเก่าเนาะครับเนาะ
จ้า
เอา บาดนี้สิแนะนำตัวใดต่อครับผม จากตัวนี้แล้ว
ตัวนี้ก็ได้จ้า
เอาตัวนี้เนาะครับเนาะ เอา มา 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 อันนี้สวัสดีครับผมลูกพี่ เอ้า โอ้
ตัวนี้สาวเมาตัวนี้
สาวเมา โอ้ เป็นสาวเนาะครับเนาะ
จ้า
เป็นสาว อายุได้จักเดือนแล้ว จักปีแล้ว
อายุได้ปีกว่า ปี 5 เดือนแล้วล่ะมั้ง
ปี 5 เดือน ตอนนี้สถานะ
ตอนนี้ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
ผสม SD45 เรดวันจ้า
ผสม SD45 เรดวัน ได้จักเดือน
ได้ 3 เดือนแล้วจ้า
ได้ 3 เดือนเนาะครับเนาะ
ได้ 3 เดือน ตัวนี้ได้ 3 เดือนแล้ว
สูงประมาณเท่าใดเนาะเนี่ยครับเนี่ย
ตัวนี้ 140 อยู่ดอก
140
จ้า
40 บวกเนาะครับเนาะ
จ้า ประมาณ 140
นี่ครับ นี่ครับ พี่น้องครับ เบิ่ง พี่น้องครับ ผมสิพาย่างเบิ่งรูปทรงองค์
ตัวนี้บ่มีติ่ง บ่มีตำหนิ
ของแม่นางบ่มีตำหนิ รับประกันตำหนิตัวนี้
ตัวนี้รับประกันตำหนิ
เอา บาดนี้กะพี่น้องผู้เพิ่นสนใจนะครับ อยากได้ไปประดับคอกประดับฟาร์มนะครับ สิแบ่งปันให้เพิ่นบ่น้อตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เปิดไว้ 47 จ้า
47 เนาะครับเนาะ นางสาวเมานี่ 47 นะครับ ท้องได้
ได้ 3 เดือน
ได้ จ้ะ 3 เดือนแล้วครับ เอา นี่ 47 นะครับเด้อ จังใดกับพี่น้องก็โทรมาสอบถามหรือว่าสิมานะครับ เยี่ยมมายามมาถามมาไถ่มาเบิ่งโตเป็นๆ อยู่ฟาร์มของเฮาก็ได้ครับ ฟาร์มพ่อจ๋องบ้านโคกเครือนี่แหละครับผม เอา กะบัดนี้ตัวใดเฮาบัดนี้
สาวจอยก็ได้จ้ะ
สาวจอยนี่บ่ครับ
จ้ะ
สาวจอยนี่ ตอนนี้เป็นจังไดครับ อายุจักปีแล้วครับ สาวจอย
ปีกว่าคือกันจ้ะแต่ว่าตัวนี้ทับได้
ปีกว่า
4 เดือน 4 เดือนกว่าแล้ว
อยู่ในท้องนี่นะ
จ้า
4 เดือน
กว่า
ตัวนี้เป็นลูกบ่ครับ จังไดนี่
บ่จ้า ตัวนี้เป็นลูกของตัว
อ๋อ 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 เอานางสาวจอย
ตัวนี้
นางสาวจอยนี่
ตัวนี้เพิ่นลูกแรก
ลูกแรกแล้วแม่นบ่
จ้า ลูกแรกคาท้อง เพิ่นทับ SK 594 จ้า
SK 594 นะครับ ใบหลอดเพิ่นมีเรียบร้อยนะครับ
ใบหลอดมีครบจ้า SK 594 จ้า
ครับ มีที่มาที่ไปนะครับเนาะ ก็เอา
บ่มีตำหนิ ตัวนี้ก็
บ่มีตำหนิ
คือกัน
รับประกันตำหนินะครับผม
งัวฮู้สู่โตอยู่
ครับผมครับ บัดนี้พี่น้องผู้เพิ่นอยากแบ่งปันบัดนี้เฮาเว้าเรื่องราคากันนะ เปิดราคาไว้เท่าใดครับ
ตัวนี้ก็ 47 ส่ำกันจ้า
47 จ้ะ เนาะครับเนาะ อ่ะ พี่น้องครับ ผู้สนจิตสนใจครับ เบิ่งทางช่องนายฮ้อยพาจวด ติดตามช่องนายฮ้อยพาจวดมาตลอดครับ
กิน โทรมาสอบ บ่เลือกจ้ะ
กินหญ้าบ่เลือก
บ่เลือก เลี้ยงง่าย
มันคือจังมีแต่เนาะคำนะคุณแต่เนาะอยู่ในคอกเลยเนาะ เอ้า ขอบคุณหลายๆ บัดนี้ไปต่อ บัดนี้เฮาไปต่อ
แม่ที่สี่
แม่ที่สี่ อันนี้เป็นโคมมันบ่บัดนี้
จ้า
โคม โคมแล้ว อ้าว บัดนี้ครับ
อันนี้
ชื่อว่านางสาวหยังเนาะครับนี่
สาวปานนี่
สาวปาน
จ้า
นางปานนะครับ
ลูกสามคาท้อง
ลูกสามคาท้อง
จ้า นี่ลูกสอง
อันนี้ลูกสอง
ลูกเพิ่นซื้อเพิ่นมา เพิ่นเซิงงัวฝูง
เซิงงัวฝูงก็เลยบ่ฮู้จักที่มาที่ไป
จ้า เลยเป็นซาโลเล่นี่ ลูกเลยเป็นซาโลเล่
เออ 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 ครับ เป็นชาโรเล่นะครับเนาะ
อันทับใหม่ได้ 2 เดือน
ทับใหม่ได้ 2 เดือน
ผ่านแล้วล่ะ
ผ่านแล้ว
จ้า ตัวนี้ก็ทับ SD45 เรดวันคือกันจ้า
SD45 เรดวันได้ 3 เดือน
ได้ 2 เดือนตัวนี้
ได้ 2 เดือน
ตัวนี้ได้ 2 เดือน
ครับผมครับ เอา
2 เดือนกว่า
โอ้ นะครับ จังได๋มาค้ำมาคูนแต่มันเลี้ยงงัวแพะแต่หมู่เจ้าแหม มันคือดีแท้ คนเฮาเนี่ยนะครับ นี่แหละครับ คาดสิได้บินมาคือนกเจ้าพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่กี้ เคยคิดบ่ว่าสิได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่แต่กี้
บ่
ติ
บ่มี
ไปทำธุรกิจอย่างอื่นตลอดแม่นบ่
บ่คิดว่าสิมีเงินซื้องัวซื้อหยังดอก
โอ้ จะมันดีใจนำเพิ่นนะครับพี่น้องครับ อ้าว บัดนี้ พี่น้องผู้เพิ่งช่องนายฮ้อยพาจวดอยากแบ่งปันได้บัดนี้ครับ เว้าเรื่องราคาให้พี่น้องเพิ่นก็ฟังกันนะ สิเอาหอบสินสอดมาสู่ขอนี่สิ หอบมาหลายปานใดมันจังสิพอ
ตัวนี้ซื้อสองได้สามนี่ 65 จ้านี่
65 เนาะครับเนาะ
จ้า 65
โอเค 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 เอา พี่น้องก็ฟัง ก็เลยฮู้จักกันอย่างดีแล้วเนาะครับเนาะ เอา บัดนี้ก็ สนจิตสนใจนะครับ อยากหอบสินสอดมาสู่ขอ ทางฟาร์มพ่อจ๋องก็ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะ
จ้า
บัดนี้ทุกคู่ทุกโคมกะต่อรองได้แม่นบ่ครับนี่
ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้ สิโทรมาสอบถามก็ได้
ตัวนี้มีตำหนิ
ตัวนี้มีตำหนิ
นมติ่งหน่อยหนึ่ง
นมติ่งหน่อยหนึ่ง
หันบ่เตะบ่แคะ
เออ
บ่มีเตะ ครับผม บ่มีแคะนี่ ลูบได้เบิด
ครับ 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 ครับ
จกหน้าจกหลังได้เบิดนี่
บ่มีปัญหาเรื่องหมู่อื่น
จ้า
ครับ มีแต่ว่าปัญหานมติ่งนิดๆหน่อยๆ
นมติ่งน้อย
นะครับ
แต่ว่าหันเลี้ยงลูกดี
โอ้ ให้นมลูกดีมันเถอะ
จ้า เลี้ยงลูกดี
ครับผม ครับผม ครับ เอา บาดนี้กะ พี่น้องนะครับ ผมผู้ติดตาม รับชมทางของนายฮ้อยพาจวดครับ สนจิตสนใจกะ โทรมาสอบถามนะครับ ทางเบอร์โทร เอาย้ำเบอร์โทรอีกเทื่อกันนะครับผม
091 787 4461 จ้า
ครับผม 091 787 4461 ฟาร์มงัวพ่อจ๋อง
พ่อจ๋อง
บ้านโคกเครือ หมู่ที่ 3 ตำบลอุ่มเหมา อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ กะขอขอบคุณนะครับผม ผู้บริหารฟาร์มหลายๆ ครับ ให้ว่าเป็นอาซ้อแล้วครับ ซุมื้อนี้เพิ่นเป็นอาซ้อแล้ว
สา
นะครับ
ธุ
เป็นอาซ้อ อาซ้อแต่
จ้า
นะครับเนาะ บัดนี้กะขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็แนะนำสิ่งดีๆ ให้กับพี่น้องผู้เพิ่นติดตามนะครับเนาะ ก็ขอให้มาค้าขึ้น โชคดีมีชัยนะครับผม ค้าขายร่ำรวยต่อไปนะครับเด้อ
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับ บัดนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ผู้ติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องนายฮ้อยพาจวดนะครับเด้อ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนประสบแต่สิ่งดีๆ ในชีวิตตลอดปีและตลอดไปครับ เดี๋ยวเทปหน้าพ้อกันใหม่ โชคดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ